สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ปะทะไข่ต้มนี่
คนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ
แล้วก็จะมีในส่วนของ
กุ้งไข่
แตงกวานะครับผมกินกับข้าว
ก็ต้ม
มาเด้อค่ะเด้อ
สวยเนาะ ฝั่งนู้นจะมีข้าวเหนียว
เจียว ปลาหรือเปล่าเจียวกบเจียวปลา
มา
ข้าวเหนียวกินกับป่น
อะไรมาแกง คอหัก
เอาเลยครับผม ไม่เปิดแล้วใช่ไหมของ เจ้าเปิดยัง
เด้ออันนี้ข้าวกระติบสวย
เลิกมาแล้วให้ตี
เดี๋ยวก็
เวลาค่อยนั่งกินก็จะนั่งประมาณนี้เห็นไหม ไหน โอเค มาครับทุกท่าน ไข่ต้ม
หอมมากเลยกระติบข้าว ข้าวมา
หอมบอก
กระติบข้าว ซื้อเมื่อวานนี้อย่างได้ 80 บาท80ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
สวยไหม
สวยอยู่ เดี๋ยวไปตลาดนัดไทยลาวเดี๋ยวซื้อมาฝาก
ใช้มือหยิบได้ไหม
ฮะ
อันนี้เหรออันเท่าไหร่เหรอ
ตลาดนัดอยู่ลาว
น่าจะถูกเนาะ
ตลาดนัดไทยลาว
ไทยลาว
อยู่ท่าพนม
เนาะ
ที่บ้าน
นะครับ
เฮ้ย
เคยถามตอนนั้นอะไร 120หรือเปล่า
ไข่รั่ว
เฮ้ยแพงจังเลย
แต่ว่า อันสวยๆนะ
ตักเอามาให้หมดนะไข่มันอะ
แต่ถ้าอันที่เขาพ่นในนั่นน่ะมันเขียวนะ
มันมีหลายแบบ อืม มีหลายแบบ
พ่นสเปรย์อ่ะ นี่ที่พ่นสเปรย์ก็มี
เดี๋ยวอีกสักหน่อยแกก็จะเปิดร้านขายกระติบข้าวแล้วเพราะว่าซื้อมาเยอะ
สวัสดีครับ FC นะ
ไม่ใช่เราชอบอ่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะที่สนับสนุนค่าอาหารเรานะ
จ้ะ
วันนี้นะได้เมนูเด็ดอีกแล้วนะเต็มโต๊ะเลยนะ FC นะมีคั่วกลิ้ง
แตงกวา
นะฮะมีปลาตั้งแต่วันนั้นนะ FC จนถึงวันนี้ยังกินอยู่
ป่นยังอยู่
แล้วไข่เมื่อวานที่เราไปซื้อมาหนึ่งแผง แล้วก็มีป่นปลา
ไข่ต้ม
อืม
นะฮะแล้วก็
ไป
มีผักใน FC แตง
ไข่สุกหรือว่าไข่ต้มไข่ลวก
ไข่สุก
มันเรียงตามระดับชั้นบ่
ใช่
โอ้
อุ๊ย เสียงอาจจะดังนิดนึงครับทุกท่านปอกไข่
ทำไมของเราเป็นไร
ปอนก็มาตั้งตรงนี้มันจัง
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมตั้งข้างล่างดีกว่า น่าจะเห็นดีกว่า นี่ในสีดูเอานะว่าใครตัวใหญ่สุดนะ คนตัวใหญ่มักจะกินเยอะ
ไม่เกี่ยวหรอก ของใครของมัน
บอกไข่แป๊บนึงครับ FC
เดี๋ยว
วันนี้ไม่ใช่ไข่ลวกนะเป็นไข่ต้ม
เดี๋ยว
ใช่ มีทั้งไข่ต้มไข่ดาวเลย
ผมลืมอ่ะ
ใช่ ต้มแล้วมานั่งทำคุยโทรศัพท์กับลูก
คุยโทรศัพท์
ไม่ได้ดูได้มัวแต่ยุ่งกับเห็ด
ก็เลยเหลือมะตูมอยู่นิดนึง
มัวแต่ไปปลูกเห็ด
มะตูมจางๆ
อืม เอาบอก
เอาถ้วยเล็กเหรอตา
เอา
ฮะ
ต้มนะ
เอาก็มี
ฮะ
เอาก็มี กินไข่ดาวอยู่ กินไข่อะไรมีประโยชน์
เติมน้ำปลานิดนึง วันนี้เปลี่ยนสูตรนะ จากไข่ลวกเป็นไข่ต้ม กินได้เรื่อยๆนะ ไข่ต้มไข่อะไรแบบเนี้ย
โอ้
น้ำปลาไหม
ลืมกินยาอีกแล้ว กินยาก่อน อ่ะจะไปกินยา
มื้อเช้าด้วยกันนะทุกท่าน
ตาตาเลย
ต้มยำปลานิลมื้อที่3
พอดีแหละมีไข่มีตัวพึ่ง โอ้ดู
สุดยอดเลยใช่ไหม
โอ้อยากดูด้วย
ไข่สุกหรือไข่ดิบ ไม่ยางมะตูมไหม
ไปสู้
เกือบ
เกือบ
จอยอยากจอยกินอันนี้ก่อน
ฮะ
บอลจะจอยแล้วเหรอ
ไม่มีเงินซื้อ
โอ้น้ำปลาจงมา
ไม่มีเงินซื้อมันกิน
น้ำปลามันจะมาแล้วเนี่ย
จอยแน่นอน
อีกคนบอก
เห็นแม่น้องไอไหมเขาหุ่นดีอ่ะ
เนาะ
ไม่น้อยหุ่นดีเหรอ
แม่น้องไอเขาทำงาน
แล้วทำงานไม่ได้กินเป็นปีแล้ว2 ปีแล้ว ตอนเป็นเด็กแบบเห็นก็กิน
ลืมแล้วว่าแม่น้องไอ้หน้าตาเป็นยังไง
โอ้
ก็เหมือนน้องไอซ์แค่ สูงเหมือนจะ
สวยเนาะ
ตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอ
สูงกว่า
ไม่นะคนสวยนะ
ไม่ ดูมีน้ำมีนวลกว่าน้องไอซ์สักหน่อย
อืม
แต่
ยอดกฐิน
หน้าแกจะ จอยว่าแกทำงานหนัก
เราเคยเห็นหรือเปล่า
เออทำไมจะไม่เคยเห็นเคยไปนอนบ้านน้องไอซ์ พ่อเขายังว่าเหมือนพ่อน้องปอนเนาะ เนาะจะผอมกว่าเนาะ
คล้ายๆกันเลย
อืม เหมือนเลยนะ ในความรู้สึกพี่นะพี่ว่าพี่เราเห็นพี่จะว่า
ถ้าให้
พ่อน้องไอน้องปอนเหมือนกันแต่ว่าพ่อน้องปอนเขาจะลงพุงใช่ไหมล่ะ
ถ้าให้พ่อค่อยแล้วก็พ่อน้องไอซ์แล้วก็พ่อพี่นายอยู่ด้วยกันอ่ะคุยกันข้ามวันข้ามคืน
เหรอ
มีแต่คนชอบคุย
พี่บ่าวกินข้าวเด้อเอากินเลย
อ๋อ
ชวนพี่บ่าวกินข้าวครับพี่
เหรอ
แกมาเรียกแต่ดึกโอ้โอ้เราก็ตกใจ
ฮู้ฮู้ฮู้
ตอนนั้นก็เปิดหน้าต่างออกมา
รีบออกมาเลย
ไม่เจอ
แกไปเลยเหมือนแกมาชวนตามพิธีอ่ะ
แกไวกว่าเสียงอ่ะ
อืม
เรียกแล้วก็ไปเลย
อืม
ใช่
เหมือนจรวดอ่ะ
เหมือนดีวะ
ออกมาไม่เจอนะ
มาชวนนะตามพิธีหน่อยวะ เราก็รีบออกทันที
มันเสียงยังอยู่แต่คนไปแล้วนะวะ
อืมเรียกแล้วไป
เห็นแต่รถแกออกไปจนถึงเสาไฟนั่นแหละเรียกโอ้โอ้โอ้ไปจ้อย เรียกตามหลังแกไม่หันมาเลย
แบบนี้เนี่ยมันเก็บข้าว อุ่นแต่แบบนี้เนี่ย ตาสวยนะ มันมีอันใหญ่ก็มีแต่เราจะซื้ออยู่ตลาดน้ำที่สามไม่ได้ไหม
มันลงอยู่แล้วเหรอ
ใช่
ตา ได้ไหม อันละ150อันใหญ่อ่ะ แต่มันมีตลาดน้ำที่สามแต่ร้านนี้ไม่มีเมื่อวาน ไปที่บ้าน เพราะว่าเราชอบ เกือบซื้อหม้อแล้วเมื่อวาน หม้อแกง
อะไร
ไข่ขาวหล่น
มันชอบถ้วยจาน กินไม่ได้นะถ้วยแบบนี้ตลาดนัดอ่ะ แบบเนี้ย
ถ้าจะไปจะซื้อแบบนี้มาก่อนนะ แบบเนี้ย
ไม่ซื้อค่อยมา
คนล้างอ่ะเสียวทุกทีเลย
เดี๋ยวไม่มาซื้อจานพลาสติก
เวลาเอาขึ้นรถนะล้างรถนะปึ้งตึ้งอยู่เริ่มแตก
ค่ะ
ตกหลุมทีเป้งป้างเป้งป้าง
เออ
คือล้างถ้วยยกสูงไม่ได้เลยมันจะหล่น
หรือว่ามันแตกเหรอ
ลื่นด้วย
ตลอด
เจ้าเห็นค่อยเข้าร้าน20ไหมค่อยซื้อที่ไหนจานพลาสติก
จานพลาสติกมันเว็บไม่ค่อยได้
อันนี้นะค่อยเห็นตลาดนัดไม่ได้นะ วันนั้นตะนายว่าให้ตะนายขี้เกียจแบกมันหนักเลยจะเอา10 ใบ
ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวมันแตก เลยกลัวเราเนี่ยแหละทำแตก
เหมือนกระติบข้าวนี่แหละเห็นแล้วอยากได้แล้วต้องซื้อ ไม่แพงนะนะ สวยนะ
เออมีหาในร่วมที่ไหนเนาะไอเนาะ
สวยนะไอ้นะ
ขออนุญาตเติมข้าวนะครับ
เลือกกันน้องไอ้นี่เมื่อวานนี้
อืม
มันเป็นลายมันกลมเนาะมันไม่เป็นเหลี่ยม
แต่รู้สึกว่าน้าตาลเนาะนี่ตาไม่แบบไม่นั่นด้วยเลยตั้งแต่ซื้อมาเมื่อวาน
อืม
น้าตาลเนาะตาเฉย
เอาเนี่ยลูกที่จับข้าวอยู่
ก็ นอตาแล้วตาไม่ตอบก็เลยเปลี่ยนเป็นคนอื่นนะ
ในหม้อ
เดี๋ยวนะ
อยู่ในตู้ครับ ข้าวอยู่ในกะละมังก็มีนะ พี่เอิร์ธมันถือเอาข้าวไว้ก็ไม่กิน เมื่อวานนี้ก็ไม่กิน
เอาไว้น้องเอิร์ธดีกว่า
หืม
ฮะ
อะไรเหรอ
เอาไว้น้องเอิร์ธ
ข้าวเหรอ
ได้
ในหม้อก็มี
ในหม้อน่ะมีเอาเลย เอิร์ธมันกินมันก็ไม่กิน
ขออนุญาตเพิ่มนะครับ
มีขนมมันก็กินขนมเรื่องราวของมันแล้วเด็ก
ข้าวมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ
เห็ดเพาะนี่อร่อย เสียอย่างเดียว
น้อย
ไม่ผ่าเหรอ
ของซ้อนวันนี้
ไม่ใช่
เผ็ดเหรอ
ต้องลุย
ฮะ
กินปาก
นะจะไปถึงแล้วเหรอ
ใช่
มื้อเช้ามื้อสำคัญนะ
แปลกมากเลย
เหมือนไปหาแนวร่วม
อะไรแพง แปลกแปลก นึกว่าเข้าไปดู
ลุย
search ดูอะไรในนั้น
จานที่สอง
อืม ดูกล้องเหรอ
ไม่ใช่แปดแล้วเหรอ
เออลืมเลย
สำหรับคลิปนี้เขาจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ
FC ครับบรรยากาศมื้อเช้าด้วยกันนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะผมขออนุญาตเติมข้าวนะครับผมสวัสดีครับ
ตาเค็มไหมเนี่ย ตา ไอ้ดำนะชอบว่าเค็มตลอดเลยทำอะไรเนี่ย
ของพี่นายยังไม่ถึง10
เนอะเอาเลยครับผมสวัสดีครับ
บ้าเห็ด 10แล้ว
ของพี่อะ สวัสดีค่ะ